การร่ายรำในดาบไทยชัยสวัสดิ์จะร่ายรำในแปดทิศ จากทิศที่หนึ่งไปตามลำดับ ในแต่ละทิศจะประกอบด้วยเพลงดาบที่แตกต่างกัน ร่ายรำ or sword dance in ดาบไทยชัยสวัสดิ์ will be done in eight directions from the first direction in order. Each direction consists of a different เพลงดาบ or series of form. คลิปนี้เป็นการร่ายรำทิศที่เจ็ดและทิศที่แปด This clip is ร่ายรำ in seven and eight direction. เอราวัณเสยงา วานรหักด่าน เขี้ยวสิงห์ เล็บเสือ กวางเหลียวหลัง กระทิงสะบัดเขา เม่นสลัดขน จะเข้ฟาดหาง ช้างสะบัดงวง คลุกฝุ่นข้างหลัง เปิดโลก หนุมานฟันฝ่า หนุมานแหวกสมุทร หนุมานถวายแหวน เอราวัณเสยงา วานรหักด่าน เขี้ยวสิงห์ เล็บเสือ กวางเหลียวหลัง กระทิงสะบัดเขา เม่นสลัดขน จะเข้ฟาดหาง ช้างสะบัดงวง คลุกฝุ่นข้างหลัง เปิดโลก หนุมานฟันฝ่า หนุมานแหวกสมุทร หนุมานถวายแหวน